เข้าสู่ช่วงที่2ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปนะคะก็คือว่าช่วงนี้เราจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆค่ะคุณผู้ชมค่ะโปรโมชั่นแรกของเราวันนี้ซูเปอร์แม็กจัดเต็มจัดหนักมากเลยค่ะมาที่โปรโมชั่นแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยนะคะ1กระปุกค่ะมี30แคปซูลนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราแถมฟรีขนาดพกพาไปอีก2กล่อง
อืม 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 เออ อืม
เท่านั้นยังไม่พอเราแถมฟรีไปอีก1กล่องเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจากปกติราคา
โอ้โห
2,550 บาทค่ะ
อืม
วันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 1,200 บาทเท่านั้นสำหรับ 50 สายแรกเท่านั้นที่ได้ของแถมฟรีไปนะคะโปรโมชั่นที่2ค่ะนี่เลยนะคะซูเปอร์แม็กขนาดพกพานะคะ2กล่องค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้แถมฟรีไปทั้งหมดอีก4กล่อง
อืม ครับ อืม โอ้โห
รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น6กล่องนะบอกเลยว่าจุใจมากแล้ววันนี้นะคะนี่เลยแว่น
เออ แว่นเออแว่นสวยนะ
กันแดดใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้หน้าร้อนไง
อ่า
กันละใครที่กำลังจะหาแว่นนะคะไปสงกรานต์หรือว่าไปเที่ยวนะคะก็มาซื้อโปรโมชั่นนี้ได้เลยเท่านั้นก็ยังไม่พอเราแถมฟรีไปอีก1กล่องนะรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น7กล่องค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมทั้งเซตนะคะราคาที่อยู่ที่
อ่า โอ้โห
2,900 บาทค่ะวันนี้เหลือเพียงแค่990 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะและโปรโมชั่นสุดท้ายค่ะนี่เลยนะคะ1กระปุกมี60แคปซูลค่ะแถมขนาดพกพาไปทั้งหมด8กล่องขนาดพกพาของเราเนี่ย1กล่องมี4แคปซูลเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเท่านั้นยังไม่พอวันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะแถมแว่นไปนะคะ1กล่องนะคะบอกเลยว่าแว่นกันแดดของเราเนี่ยดีมากๆเลยนะคะแล้วก็แถมนาฬิกาสุดหรูไปอีก1เรือนค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมมูลค่าทั้งหมดนะคะเซตนี้นะ
อืม อ่า อืม อ่า
6,490 บาทค่ะวันนี้เหลือเพียงแค่ 2,100 บาทเท่านั้น
โอ้โห
อย่างที่บอกค่ะ50สายแรกเท่านั้นนะคะที่ได้ของแถมฟรีพวกนี้ไปนะคะเพราะฉะนั้นโทรได้เลยที่
ครับผม
02 666 9456 สแกน QR Code ทางด้านหน้าจอหรือพิมพ์ S มายาไลฟ์ได้เลยเรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
ครับผมนะก็สั่งกันเลยวันนี้แว่นเราสวยมากอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเอาหลายๆคนเชื่อไหมว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายปิ๊งเรา
ใช่ค่ะ เออ
เออ
บางคนก็อาจจะแบบมีเซนหรือเปล่าพี่ชายดูรู้
นะครับ แต่ให้สังเกตผู้ชายเขามีวิธี
ใช่ค่ะ
ผู้ชายส่งให้ผู้หญิงเวลาที่เขาแอบชอบไงอันดับแรกเลยก็บอกว่ายิ้มน่ารักเกินห้ามใจ
เออ
เขาบอกอย่างนี้เลยนะครับยิ้มเป็นภาษากายในทางบวกนะแค่มีใครสักคนยิ้มให้เนี่ยนั่นเป็นสัญญาณที่ดีแล้วว่าเขารู้สึกดีกับเราถ้าเขาคนนั้น
ค่ะ อืม
เดาอยู่ว่ามีเราอยู่ในใจอ่ะไม่ยากเลยเขายิ้มให้เราแน่นอนแต่ถ้าเขาไม่ได้ชอบเรานะเขาไม่ยิ้มเลยนะ
ค่ะ เขาไม่ยิ้ม
เออนะลองดูแล้วกันนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมข้อที่2ค่ะเขาว่าอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าเลียนแบบท่าทางบางอย่างของคุณเอ้ยอันนี้คือชัดเจนนะอย่างเช่นแบบว่าเรากำลังกินข้าวอยู่แล้วเราทำมืออย่างเงี้ยเขาก็ทำตามหรือเราก็แบบทำนู่นทำนี่เขาก็ทำตาม
เออ นะ เออแสดงว่าปิ๊งเขาปิ๊งเออ
อะไรแบบนี้นะคะเขาบอกว่า การเลียนแบบท่าทางเป็นสัญลักษณ์ง่ายๆคุณผู้ชมที่เขากำลังจะบอกให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยอยากเหมือนคุณ
อืม อ่า
อยากให้คุณเนี่ยสนใจสังเกตง่ายๆนะคะกับบางเรื่องที่คุณหัวเราะเขาจะหัวเราะไปกับคุณทั้งๆที่ไม่รู้เลยนะคะว่าคุณกำลังหัวเราะเรื่องอะไรนะคะเว็บไซต์จัดหาคู่และนัดเดทหลายๆเนี่ยที่ให้ข้อมูลว่าการเลียนแบบพฤติกรรมผู้หญิงของผู้ชายเนี่ยคือการส่งสัญญาณว่ากำลังสนใจผู้หญิงคนนั้นอยู่จริงๆ
อืม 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 เออนะก็จริงๆนะเพราะว่าจริงๆหลายคนเนี่ย
ค่ะ
เดาไม่ออกไงว่าเขาจะชอบเราไม่ชอบแต่ผู้ชายบางคนเนี่ยเขาเลียนท่าแบบน่ารักน่ารักอีกอย่างหนึ่งก็ชอบนะถ้าผู้ชายคนนั้นชอบจริงๆเนะหรือเราไปชอบเขาก็ได้สังเกตตัวเองดูว่ากระวนกระวายเมื่ออยู่ใกล้เรา
ถูกต้อง ค่ะ อ่า ค่ะ หัวใจมันเต้นแรง
จะลุกลิกจะอยู่ไม่นิ่งจะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่า จำเวลาที่เราต้องอยู่ใกล้ชิดกับใครสักคนที่เราชอบอ่ะ
ค่ะ
หรือแอบปลื้มอยู่ก็ได้
อืม
นะเราก็จะกระสับกระส่ายประหม่าแบบบอกไม่ถูกอาการนั้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับฝ่ายตรงข้ามเช่นกันเนาะแล้วถ้าโดยปกติกับคนอื่นๆแล้วเนี่ยเขาจะช่างพูดและดูร่าเริงเป็นธรรมชาติแต่พออยู่ต่อหน้าเราเนี่ยมักจะทำอะไรไม่ค่อยถูกเขินบางคนเคยเห็นไหมในหนังบางทีอะทำแก้วน้ำตกบ้างหรือทำไอ้นู่นหล่นไอ้นี่หล่นนะก็จะกระสับกระส่ายอยู่ไม่เป็นสุขอันนี้แสดงเลยว่าเขาเนี่ยกำลังปิ๊งเราอยู่
ถูกต้อง ค่ะ อืม อ่า ใช
นะ
่
มันมีหลายๆอย่างเวลาคนเราปิ๊งหรือเราปิ๊งใครก็แล้วแต่
ค่ะ
หรือจะลองทำในสิ่งที่เขาชอบ
ถูกต้อง
หรือพยายามจะชวนคุยนู่นคุยนี่แล้วคุย่ถูกถูกผิดผิดอันเนี้ยก็แสดงว่าเขาปิ๊งเราแล้ว
ใช อืม ถูกต้อง
ไม่ต้องไปแบบบางคนเคยไหมชอบไม่ชอบเคยเป็นไหมสมัยก่อนดอกกุหลาบมาดอกนึงอะแล้วก็มาเสี่ยงทายเสี่ยงรักอะ
คือโดยเด็ดดอกไม้ เออ
ชอบเราไม่ชอบเราชอบจนเหลือกีบสุดท้าย
เออ ไม่ชอบ
แล้วถ้าเหลือคำว่าไม่ชอบล่ะเอาใหม่แล้วมีการเข้าข้างตัวเองเอาเด็ดดอกใหม่
เด็ดดอกไม้จนกว่ามันจะลงว่าชอบ
เลือกจนกว่า เลือกว่าชอบ
ลงท้ายด้วยคำว่าชอบนะคะเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องอะไรที่สังเกตกันด้วยง่ายๆนะเพราะว่าความรักอย่างที่บอกก็คือว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าใครมาชอบเรามันจะมีการแบบว่าดูว่าวิธีการที่เขาทำกับเราหรือวิธีการที่เขาพูดคุยนะคะเข้ามาสนิทสนมกับเราเนี่ยเป็นแบบไหนอันนี้มันก็
นะครับคุณผู้ชม อืมถูก เออ อืม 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 ใช่ครับ
ดูออกอยู่แล้วนะคะว่าเขามาในแนวทางที่ชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่บอกวันนี้นะคะโปรโมชั่นดีๆสำหรับหน้าร้อนเดือนเมษาถูกต้องแว่นกันแดดสีดำนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับผม เออ อืม แถมแว่น แว่น แว่นสวยมากเออ ได้แว่นก็คุ้มแล้วนะ
ใช่ได้แว่นก็คุ้มแล้วนะคุณผู้ชมเพราะแว่นเนี่ยก็มูลค่าเกือบพันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ใครอย่างที่บอกเลยว่าสนใจนะคะสำหรับโปรโมชั่นถึง3โปรโมชั่น50สายแรกนะคะที่ได้ของแถมฟรีไปก็โทรได้เลยที่
เออ เออ อืม ครับผม
026669456 สแกน QR Code ทางด้านหน้าจอหรือพิมพ์ S มาอย่าไลฟ์ได้เลยค่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ